The rainy season begins in May. มาถึงช่วงบอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทยแล้วค่ะ
สวัสดีครับน้องแตงน้องเตย
น้องแตงน้องเตย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสำนึกคุณวินัย
วันก่อนนะคะ แตงไปห้างแถวราชประสงค์มาค่ะ เจอกองตรวจการขนส่งทางบกกำลังตรวจแท็กซี่กันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ขนาดไปตอนดึกๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังทำงานกันอยู่เลยค่ะ
โอ้โหแน่นอนล่ะครับน้องแตงน้องเตยเจ้าหน้าที่ตรวจการขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบกทำงานกันอย่างขันแข็งครับเขาจับจริงปรับจริงลงตรวจพื้นที่จัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะกันทุกวันทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่พี่ๆรถแท็กซี่นะครับแต่ว่ารวมไปถึงรถโดยสารสาธารณะประจำทางรถตู้แล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
ครับกรมการขนส่งทางบกบังคับใช้มาตรการกฎหมายและกำหนดบทลงโทษที่เข้มข้นขึ้นทั้งผู้ขับรถและผู้ประกอบการสร้างจิตสำนึกการให้บริการที่ดีมีการบันทึกประวัติการกระทำความผิดสำหรับการตรวจสอบหากพบว่ารถในสังกัดของผู้ประกอบการรายใดมีสถิติการกระทำความผิดกฎหมายสูงหรือผิดซ้ำจะพิจารณาลงโทษผู้ประกอบการอาจไม่ให้เพิ่มจำนวนรถหรือถอนรถออกจากการประกอบการโดยตั้งแต่เริ่มการใช้มาตรการมีแท็กซี่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับรถแล้วหกรายและถูกพักใช้ใบอนุญาตสองร้อยห้าสิบเจ็ดรายรถตู้ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถสิบเก้ารายและรถจักรยานยนต์ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถสามรายครับ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ต้องขอบคุณกรมการขนส่งทางบกที่เข้มงวดรักษาระเบียบและมาตรฐานให้บริการรถโดยสารสาธารณะมีคุณภาพค่ะ
ครับบอกไว้เลยนะครับหากท่านใดเนี่ยได้รับการให้บริการไม่เป็นธรรมหรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามยกโทรศัพท์แจ้งไปเลยนะครับที่สายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็จะนำรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนค่ะ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรสี่กไก่ยอหญิงสี่กไก่ดชดาได้ที่กรมการขนส่งทางบกจตุจักรในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนี้นะคะ